นี่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เรียกว่าเป็นตัวพ่อของพหุวัฒนธรรมเลยทีเดียว เพราะว่าเขารวมผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ทั้งไทย จีน เขมร ลาว และชาวกวยหรือชาวกุย จังหวัดเดียวเนี่ยพูดกันถึง 3 ภาษา เป็นอีสานที่นิยมกินข้าวเจ้ามากกว่าข้าวเหนียว ไปเฟี้ยวด้วยกันกับ Multi Thailand 100 ที่มาหลากหลายเรื่องราว สุรินทร์ อีสานมหัศจรรย์
พี่เป็นหนุ่มสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างนะน้องครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ชาวกุยหรือชาวกวย ตั้งอยู่ที่บริเวณวัดป่าอาเจียงที่อำเภอท่าตูมเนาะและนี่ก็คือพี่อนุชาพี่อนุชาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อนุชาเฟิร์นอะได้ยินมาว่าสุรินทร์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เป็นตัวพ่อในเรื่องพหุวัฒนธรรมนี่จริงไหมคะพี่
โอ้มาถูกทางเลยครับ
อาย
สุรินทร์เนี่ยเป็น แหล่งรวมของพหุวัฒนธรรมเลย การกลมกลืนของวัฒนธรรม เรามีกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดหลักๆนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ กุย
ค่ะ
กลุ่มชาติพันธุ์เขมร แล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ลาว
อืม อ่า
นะครับ แล้วก็ส่วนในเมืองก็จะมีเสริมขึ้นมาคือกลุ่มไทยจีน นะครับ
อืม
ในสุรินทร์นะครับ เรามีภาษาที่ใช้สื่อสารกันทั้งหมด3ภาษา
โอ้ย
นะครับ ในกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยก็จะใช้ภาษาในพื้นที่ในชุมชนของตัวเองนะครับ แต่ภาษาหลักในการสื่อสารของเราเนี่ยจะเป็นใช้ภาษากลางในการสื่อสารกันทั้งหมด
อืม พงศาวดารเมืองสุรินทร์เนี่ยเล่าไว้ว่าชาวกุยได้อพยพมาจากเมืองอัตตปือและเมืองแสนปางในลาวเข้ามาตั้งรกรากในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นกลุ่มชนที่มีความสามารถด้านคชศาสตร์ที่ว่าด้วยการจับช้างให้ตรงตามลักษณะคชลักษณ์ และในสมัยพระเจ้าเอกทัตเนี่ยช้างเผือกแตกออกจากพเนียดหลวงกรุงศรีมาแถวป่าพนมดงรัก จึงโปรดให้ออกติดตามมาจนถึงเขตอำเภอรัตนบุรีในปัจจุบันค่ะ และได้พบกับเหล่าผู้นำชุมชนชาวกุย ที่เขามีความชำนาญมาช่วยติดตามคล้องช้างเผือก ส่งคืนกรุงศรีได้สำเร็จ พระเจ้าเอกทัตก็ทรงพอพระทัยมาก จึงพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้แก่ทุกคน โดยให้ขึ้นตรงต่อเมืองพิมาย ซึ่งเป็นเมืองใหญ่ในขณะนั้นค่ะ เชียงปุมหนึ่งในผู้นำชุมชนชาวกุยที่ได้รับแต่งตั้งเป็นหลวงสุรินทร์ภักดี ที่ตามประวัติศาสตร์ได้ระบุไว้ว่าเป็นเจ้าเมืองสุรินทร์คนแรก ก็ได้แจ้งแก่เจ้าเมืองพิมายว่าจะขอตั้งเมืองใหม่ ทางกรุงศรีจึงยกให้บ้านคูประทายขึ้นเป็นเมืองใหม่ และได้ส่งบรรณาการแก่กรุงศรีราชสำนักจึงจัดตั้งให้หลวงสุรินทร์ภักดีเป็นพระยาสุรินทร์ภักดีค่ะ และได้ยกเมืองคูประทายขึ้นเป็นเมืองประทายสมัน ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 1 จึงยกฐานะขึ้นเป็นเมืองสุรินทร์ในปีพุทธศักราช 2329 อุ๊ยของทั้งหมดอันนี้เป็นของชาวกุยเลยหรือเปล่าคะ
ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แต่นี้นี่พิเศษพี่จะให้ดูตัวนี้
อันนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ฮะ แต่
มันคือไว้คล้องคอสัตว์หรือเปล่าคะ
ใช่แต่ว่าไซส์
เฮ้ย
big มาก
เก่งอีกแล้วหนูเดาว่าเป็นช้าง
<laughs> ถูกนะ
มันจะเก่งขนาดนี้
นะครับเพราะว่าที่เนี่ย
ค่ะ
เป็นชุมชนเลี้ยงช้างนะครับ
อ๋อ
เราพูดถึงเรื่องช้างแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปดูสุสานช้างกันดีกว่าดีไหมครับ
ค่ะ อืมไปค่ะพี่
สุสานช้างนะครับเป็นแนวคิดของท่านพระครูดร.สมุหารนะครับเจ้าวาดวัดป่านะครับมีแนวคิดที่จะรวบรวมกระดูกช้างนะครับที่ล้มที่อยู่ในที่ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มาอยู่รวมกันนะครับเวลาช้างล้มเนี่ยแต่ละบ้านก็จะไปฝังไว้แต่ที่ต่างๆนะครับก็จะกระจัดกระจายท่านก็เลยมีแนวคิดที่จะเอา
อืม
กระดูกช้างนะครับ มารวมกันไว้ที่นี่
แต่ละหลุมเนี่ยหนูเห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างบนหลุมมันคืออะไรคะพี่
เป็นการยกย่องอยากจะยกย่องให้เกียรติช้างนะครับสมัยก่อนก็ใช้รบ
ค่ะ อา
นะครับแล้วก็เป็นสัตว์ใหญ่คู่บ้านคู่เมืองท่านก็เลย ออกแบบให้เป็นหมวกนักรบโบราณ
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Elephant World ในศูนย์โคชศึกษาค่ะอยู่ที่บ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมนะอยู่ใกล้กับบริเวณวัดป่าอาเจียงที่เนี่ยเป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก
Elephant World เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของช้างเร่ร่อนทางจังหวัดก็เลยมีแนวคิดที่จะนำช้างกลับบ้านก็เลยทำโครงการช้างคืนถิ่นนะครับก็เลยสร้างเป็น
อา
ศูนย์โคชศึกษาขึ้นมานะครับ น้องเฟิร์น
ค่ะ
เดินมาทั้งวันแล้วเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากพี่เมื่อยขาสุด
เดี๋ยวพี่พานั่งแท็กซี่ดีกว่า
ๆหือไหนแท็กซี่อะพี่
นี่ไง
ฮะ
ซี่ช้าง
แท็กซี่ช้าง ในพื้นที่ Elephant World ตรงนี้ค่ะเขามีอะไรบ้างคะพี่
ก็ไฮไลท์หลักๆนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 จุดนะครับ
ค่ะ
อย่างซ้ายมือเราเนี่ยก็เป็นโรงช้างสำคัญ
อา
นะครับข้างในก็จะจัดแสดงเรื่องของ ช้างเผือกและก็ช้างสำคัญทั้ง9 ตระกูลนะครับ
อืม โอ้โฮเป็นแบบช้างพิเศษ
ใช่ใช่
แล้วมีอะไรอีกคะพี่
ก็จะมีอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับซึ่ง ทางสุรินทร์เนี่ยจะเรียกว่าอียิปต์สุรินทร์นะ
อียิปต์สุรินทร์
ใช่ โดยรูปแบบของสถาปัตยกรรมเนี่ยจะคล้ายๆของพีระมิดของอียิปต์นะครับ
โอ้ย
อีกส่วนหนึ่งก็คือลานแสดงวัฒนธรรมของช้างแสดงเรื่องราวเกี่ยววัฒนธรรมคนกับช้างอีกอันหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือหอชมวิว
โหนี่ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ใครมา Elephant World เนี่ยไม่ควรพลาดเลยใช่ไหมคะ
ครับมาสุรินทร์ไม่ควรพลาดนะครับ Elephant World นะครับ
อืม
เดี๋ยวพี่จะพามาดูพี่ใหญ่ของเมืองสุรินทร์เรานะครับ
อุ้ยไหนคะพี่
นี่ครับ
อุ้ยเขาคือใครอ่ะ
อันนี้คือคุณตาทองใบ
คุณตาทองใบ
ครับ ตอนนี้อายุก็
อุ้ย
53 ผลงานนะครับ ถ่ายโฆษณาหลายเรื่องละคร
อุ้ย
นะครับ เป็นพี่ใหญ่ในวงการ
อุ้ยนี่เรามาเจอดาราเหรอเนี่ยเซเลบสุรินทร์เวอร์ จากที่เราผ่านมาในหมู่บ้านช้างนะคะหนูจะเห็นว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาก็จะมีลานจอดช้างอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะมีทุกหลังเลยมันเหมือนกับว่าเราเข้าไปในหมู่บ้านนึงแล้วก็มีรถจอดอยู่ในบ้านแต่ว่าแค่ว่าแต่ละหลังเนี่ยเขาจะจอดเป็นซุปเปอร์คาร์หรือว่าจะจอดเป็นรถขนาดเล็กหรือว่าจะมีจอดหลายๆคันหลายๆตัวอย่างนี้ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะพี่
ครับ อย่างช้างที่อื่นนะครับ เวลาเลี้ยงควานช้างก็จะไปผูกไว้ชายป่าหรือ ที่อื่น แล้วก็ตัวควานจะกลับมานอนบ้าน
อ่า
แต่ช้างสุรินทร์เรานะครับ จะอยู่ที่นี่กินนอนด้วยกันนะครับ เย็นก็จะพาช้างขี่ช้างไปอาบน้ำครับ เสร็จแล้วก็กลับมาผูกไว้
อ๋อ
นอนด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อืม อุ้ย
24 ชั่วโมงครับ
อุ๊ยเมื่อกี้หนูได้ยิน keyword ที่ว่าพาช้างไปอาบน้ำ
ครับ
อันนี้ที่นี่มีแบบโชว์อาบน้ำให้เราดูบ้างไหมคะพี่
อยากดูไหมครับ
อยากดู
เดี๋ยวพาไปดูกัน
แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โครงการคชอาณาจักรที่จังหวัดสุรินทร์เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพี่เขาอาบน้ำช้างกัน นี่คือนางอัปสรแกะสลักในปราสาทหนึ่งเดียวที่พบและสมบูรณ์ที่สุดในไทยเลยค่ะ
ผ้าโฮเป็นผ้าเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ จึงขึ้นชื่อว่าเป็นราชนีโฮของจังหวัดสุรินทร์เป็นผ้าดั้งเดิมของบรรพบุรุษเลยนะคะ
และนี่คือเช้าวันที่ 2 ของเฟิร์นที่จังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปชมปราสาทศรีขอรภูมิกันค่ะ ปราสาทศรีขอรภูมิ ตั้งอยู่ที่บ้านปราสาท ตำบลระแงง ห่างจากที่ว่าการอำเภอศรีขอรภูมิ 500 เมตร เป็นปราสาทที่งดงามและก็สมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ เชื่อว่าสร้างขึ้นในสมัยพุทธศตวรรษที่ 17 ในศาสนาพราหมณ์ ลัทธิไสยวานิกาย ซึ่งเขาบูชาพระศิวะเป็นใหญ่ ตามรูปแบบศิลปะเขมรโบราณ ประกอบด้วยปราสาทอิฐ 5 องค์ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยจะมีปราสาทประธาน 1 องค์อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีปราสาทบริวารอีก 4 องค์ ล้อมอยู่ทั้ง 4 ทิศ ทั้งหมดเนี่ยจะตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน และมีสระน้ำล้อมรอบเว้นทางเข้าด้านหน้าด้านหลังไว้ ปราสาทศรีขอรภูมิเนี่ยเป็นปราสาทที่สมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์เลย โดยทับหลังเนี่ยเขาจะสลักลวดลายศิวนาฏราช เป็นลวดลายพระศิวะ10 กรร่ายรำอยู่บนหงส์3ตัวค่ะ โดยจะมีพระอุมา พระนารายณ์ พระพรหม แล้วก็พระคเนศอยู่ในพิธีด้วย ส่วนเสาประดับประตูด้านหน้าเนี่ยเขาจะสลักรูปนางอัปสร คิดดูว่าคนสมัยศตวรรษที่ 17 เขาสามารถสลักลวดลายที่ละเอียดขนาดนี้ได้คือน่าทึ่งมาก และที่เฟิร์นอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาตัวเองก็เพราะว่านี่เป็นทับหลังที่สวยและก็สมบูรณ์ที่สุดชิ้นหนึ่งในเมืองไทยเลยนะ และนี่ส่วนนางอัปสรเนี่ยเราจะพบได้ที่นครวัดหรือว่าปราสาทในกัมพูชา แต่นี่คือนางอัปสรแกะสลักในปราสาทหนึ่งเดียวที่พบและสมบูรณ์ที่สุดในไทยเลยค่ะ แล้วเดินทางจากปราสาทศรีขอรภูมิประมาณ 20 นาทีนะ เราก็จะมาถึงที่นี่ค่ะ ปากกาโชค ผ้าไหมย้อมไม้เก้ามงคล หมักโครนดอกบัว ชื่อเขาเก๋ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า มา นี่คุณแม่สมใจนะคะ เจ้าของร้านผู้โด่งดังของเรา เดี๋ยวเราจะให้คุณแม่เนี่ยช่วยแนะนำเรื่องผ้าโฮสุรินทร์เพิ่มเติมให้เราหน่อย
เมื่อพิธีกรสวยๆมาถึงที่นี่ที่สำคัญเลยจะต้องให้น้องใส่ได้รู้ว่าผ้าโฮสุรินทร์ของเราสวยขนาดไหน
อุ้ยคุณแม่ก็ชมเกิน เอาให้สวยจนทีมงานตะลึงเลยนะแม่
ได้เลย
เดี๋ยวเราไปดูกัน หนูเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะแม่ เพราะว่าตอนแรกเขาเป็นผ้าเป็นผืนๆสี่เหลี่ยมธรรมดาแล้วคุณพี่เขาแบบแต่งสดเย็บออกมาเป็น
ใช่ค่ะ
layer ชุดออกแบบ pattern ที่สวยงามขนาดนี้เลยค่ะแม่ ผ้าโฮคืออะไรคะแม่
ผ้าโฮเป็นผ้าเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็บรรพบุรุษของเราที่จะใช้ผ้าเป็นผ้าสิริมงคล ถ้าเราบวชนาคผู้ชายจะต้องนุ่งผ้าโฮล แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่คมใบสีก็คือผ้าโฮล จึงขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีโฮของจังหวัดสุรินทร์เป็นผ้าดั้งเดิมของบรรพบุรุษเลยนะคะ
และที่น่าภูมิใจแทนพี่น้องชาวสุรินทร์เลยก็คือ กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้ประกาศให้ผ้าโฮสุรินทร์เป็นมรดกทางภูมิปัญญาวัฒนธรรมของชาติประจำปี พ.ศ. 2565 อีกด้วยค่ะแม่ แม่คะแล้วที่มาของผ้าไหมย้อมไม้เก้ามงคลเนี่ยมาจากอะไรคะ
บรรพบุรุษเราใช้พวกเปลือกไม้ย้อมผ้าพร้อมย้อมพวกแหพวกอะไรอ่ะแม่ก็เลยวิเคราะห์และค้นหาไม้เก้ามงคลนี้มาใส่บนผ้าพื้นที่แม่ทอแล้วก็ออกแบบลายต่างๆที่แม่ต้องการแล้วก็เอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์มาเพิ่มเติมอย่างเงี้ยเป็นสีสันของผ้าไหมที่มันโดดเด่นและก็ดูสวยงามค่ะลูก
9 อย่างอันนี้มีอะไรบ้างคะแม่
ข้อแรกเลยก็คือแก่นขนุนนะคะที่สองก็เปลือกมะยมที่สามก็ฝักคูณที่สี่ก็ดอกดาวเรืองที่ห้าก็ขมิ้น
ค่ะ
ที่หกก็เปลือกอะหร่างที่เจ็ดก็มะขามสุกที่แปดก็ครั่งส่วนสำคัญที่สุดก็คือโคนใต้ก่อบัว
อุ๊ยอันนี้เป็นความรู้ใหม่หนูไม่เคยทราบมาก่อนเลยค่ะแล้วมีประโยชน์มากๆด้วยนะคะเนี่ย
ใช่
ยังไงวันนี้นะหนูก็ขอบคุณแม่สมใจมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความรู้และนี่เราได้เห็นผ้าที่สวยๆแล้วมีความเป็นมงคลแล้ว
แม่ก็
แต่ว่าอันเนี้ยเฟิร์นยังพอจับต้องได้ยังซื้อได้ เดี๋ยวเราลองไปดูผ้าแบบที่มีความ Luxu High End Limited Edition กันไปแล้วอย่างถ้าวันนี้หนูเอาเงินมาล้านหนึ่งพี่ป้อมหนูซื้อเซตนี้ได้ไหมคะ
เป็นข้าวสายพันธุ์เดียวที่ชาวนาด้วยกันเองต้องมาซื้อข้าวตัวนี้กินครับผม
และที่นี่คือกลุ่มทอผ้าไหมยกทองจันโสมาบ้านท่าสว่างนะคะ อยู่ที่อำเภอเมือง เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูของดีอีกหนึ่งอย่างของจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็คือผ้าไหม แต่จะเป็นผ้าไหมที่ทำให้ทุกคนเนี่ยร้องฮะแต่หายังไงเนี่ยไปดูมา แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ป้อมค่ะ พี่ป้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรบกวนพี่ป้อมเนี่ยช่วยเล่าความเป็นมาของที่นี่แล้วก็ผ้าไหมยกทองให้หน่อยนะคะ
ครับผมก็เริ่มจากประมาณเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะฮะสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยท่านก็มีรับสั่งอยากจะฟื้นฟูท่านทรงอยากจะฟื้นฟูผ้าแบบโบราณครับเมื่ออาจารย์ได้รับคำสั่งมาแล้วเนี่ยก็กลับมาที่สุรินทร์นะครับบ้านเกิดของอาจารย์ก็รวบรวมคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านต้องมาเหมือนกับเริ่มฝึกทำกันใหม่จากคนสูงอายุเนี่ยประมาณสัก10 คน แล้วก็ช่วยกันทำนะครับช่วยกันคิดนำความรู้มาสร้างเป็นผ้ายกทองขึ้นมา ครับเชิญเลยครับ
วิกำลังทำงานกันอยู่เลย
ครับเดี๋ยวชมที่กิ่งนี้ก่อนครับ
ได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลายครุฑยุดนาคครับ
ครุฑยุดนาค
ครุฑยุดนาคเนี่ยจะเห็นลายอยู่ด้านหลังนี่คือด้านหลังนะครับ คนทอจะทำงานที่ด้านหลัง
คือลายมีความปราณีตแล้วก็ซับซ้อนมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับอันนี้จะตะกอเยอะหน่อยครับ 1,416 ตะกอจากที่เราเห็นเมื่อกี้200 กว่า
คนละชั้นกันเลย
ครับถึงต้องใช้4คนทอเนี่ยด้านล่างจะมีอีกคนหนึ่ง
อ๋อใช้4 คนเหรอคะ
ใช่ครับจะมีอีกคนหนึ่งอยู่ข้างล่างคือพอลายมันเยอะขึ้นเป็น 700-800 ตะกอขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
มันเริ่มซับซ้อนมันต้องใช้คนเพิ่มอีกคนข้างล่างคือตัวข้างล่างจะต้องมีทอดตะกอลงไป ค่อนข้างยาวนะฮะแล้วก็ต้องมีอีกคนหนึ่งคอยจัดอยู่ไม่สามารถใช้2คนมาช่วยได้ ต้องเพิ่มอีกคนหนึ่ง
อืม แล้วอย่างนี้1วันเนี่ยทอได้ประมาณความยาวเท่าไหร่คะ
4 เซนนะ
ฮะ
3-4 เซนเท่านั้นเอง
สั้นมากแต่ว่าใช้เวลาทั้งวัน
ใช่ครับ
อันนี้ทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนั้นคะ
คือสุรินทร์เราจะใช้ไหมเส้นเล็กในการทอนะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะถมได้สักเซนหนึ่งอ่ะมันก็จะใช้เวลามากกว่าการใช้ไหมเส้นใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะแล้วประกอบกับการโปรเซสในการส่งลายเนี่ย
ค่ะ
ที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยต้องเปิดต้องยกอะไรอย่างเงี้ยฮะมันใช้เวลามากทำได้แค่นี้จริงๆ
อันนี้มีพอจะมีผืนจริงให้หนูดูบ้างไหมคะ
<laughs> มีครับเดี๋ยวผมพาไปชมที่เรือนรับรอง
โอ้ถ้าเห็นใกล้ๆคือละเอียดมากทุกเส้น
ตัวไหมทองเนี่ยเป็นเงินนะครับแล้วก็ กระไหล่ทองก็คือหมายถึงทองจะเคลือบอยู่ประมาณ 5%
มันแบบระยิบระยับมากเลยค่ะ
ครับ
แล้วอย่างผืนนี้นี่ราคาเท่าไหร่คะพี่ป้อม
ผืนนี้ประมาณแสนกว่าบาทครับ2 เมตรเป็นแพทเทิร์นแบบประยุกต์แล้ว
อุ้ย
700 กว่าตะกอ
แล้วอย่างแพงสุดๆนี่เท่าไหร่คะ
แพงสุดตอนนี้ก็ประมาณ 390,000 แบบ 2,600 ตะกอที่น้องเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ โอ
ครับก็ท้อ4 คนเหมือนกัน
ผ้าหนึ่งผืนราคาเหยียบ400,000
ครับ
แต่สมการรอคอยแน่นอนแล้วอย่างถ้าวันนี้หนูเอาเงินมาล้านหนึ่งพี่ป้อมหนูซื้อเซตนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับทำให้ไม่ได้
อ้าว
ต้องรอคิว
หนูมีล้านหนึ่งเลยนะพี่ป้อม
ไม่ได้จริงๆครับต้องรอคิวเพราะว่ามีลูกค้าที่เขาเข้าคิวรอมา5 ปี6 ปี7 ปีมีอยู่แล้วแต่รายนะครับบางรายใน
โอ้
7-8 ปีจริงๆครับ
นานมากทุกคนคือนอกจากมีเงินแล้วเราต้องมีเวลารอด้วยนะ
ใช่ครับต้องมีเวลาให้ด้วย
แล้วอย่างนี้ผ้าไหมสวยๆแบบนี้ถูกนำไปใช้ในงานอีเวนต์อะไรที่เราน่าจะรู้จักกันบ้างคะ
ครับ งานแรกเนี่ยจะเป็นงานเอเปกนะครับเป็นงานเอเปกคือการประชุมปี 2003 ประชุมผู้นำประเทศเขตเศรษฐกิจ 21 ประเทศผืนนี้นะครับเป็นผ้าคลุมไหล่ของภรรยาผู้นำ
อ๋อ
คือคู่สมรสเอเปกนะฮะ ผืนนี้ก็จะเป็นงานสำคัญของประเทศอีกงานหนึ่งคืองาน ครองสิริราชสมบัติในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ปี 2549 ครับเป็นผ้าที่ทอถวายพระราชคันตุกะนะครับเราก็จะเรียกว่าเป็นผ้าคลุมพระอังสานะครับแต่ว่าของจริงเนี่ยจะมีตราสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านเนี่ยอยู่ตรงนี้อันนี้เราทอเก็บไว้จะไม่ได้ทำ
อืม ค่ะ อ๋อเหมือนเป็นที่ระลึก
ใช่ครับเราเอาไว้โชว์ให้ แขกนักท่องเที่ยวที่มาชม
หนูก็ขอบคุณพี่ป้อมมากนะคะที่ให้ความรู้แล้วก็พาหนูมาดูผ้าสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ประทับใจมากๆเลยเดี๋ยวขอเวลาเก็บเงินกลับมาซื้อนะคะ
ยินดีครับ ครับ
เช็คเช็คเช็คฮึบเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะและนี่คือเฟิร์นกริลเฟิร์นจะพาทุกคนไปศึกษาวิถีชีวิตธรรมชาติเรียนรู้การดำรงชีวิตในป่า
โอ้ยที่นี่มันไม่ใช่ป่านี่ถนนสี่เลนอยู่ตรงนี้นี่เอง เห็นไหมถนนนั่นน่ะ
อ้าว พี่แทนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ยินดีครับมาเข้ามาข้างในก่อน สวัสดีครับสุแทนสุขจิตนะครับเราเป็นผู้ก่อตั้งแซตอมออร์แกนิคฟาร์มที่นี่เองนะครับผม
พี่แทนคะคำว่าแซตอมเนี่ยมาจากภาษาอะไรแล้วมันแปลว่าอะไรคะ
ครับ เป็นภาษากูยอีกภาษาหนึ่งที่พูดในจังหวัดสุรินทร์แซแปลว่านาตอมแปลว่าห้วยแปลว่านาริมห้วยครับผม
แล้วอย่างนี้ถ้าหนูจะพูดว่าสวัสดีค่ะพี่แทนหนูเฟิร์นตอนนี้อยู่ที่แซตอมออร์แกนิกฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ที่เฟิร์นสวยที่สุดในนี้เขามีแค่เฟิร์นกับทุ่งนา
แล้วบรรยากาศก็ดีมากมีลมเย็นผ่านต้นไม้เต็มหมดเลยภูเขาหลายลูก
เฟิร์นต้องพูดยังไงคะพี่แทน
อุ้ยภาษาไทยพี่ยังจำไม่ได้เลย
<laughs> แซวเล่น
<laughs>
แล้วอย่างนี้แซตอมออร์แกนิกฟาร์มเนี่ยคืออะไรคะพี่แทน
แซตอมออร์แกนิกฟาร์มตอนนี้เราตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน กิจกรรมที่เราทำก็จะมีทำนาอินทรีย์ปลูกข้าวพื้นบ้านเป็นหลัก จากนั้นเราก็มีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จากข้าวครับผมหลากหลายสายพันธุ์เป็นเครื่องดื่มนะครับผมจากนั้นก็จะมี
อืม
ท่องเที่ยวเชิงเกษตร เช่นเรามีฟาร์มสเตย์
อืม
มีร่องเรือคายักโดยใช้ธรรมชาติแถบบ้านเรานะครับจากนั้นก็จะมีอาหารในเครื่องดื่มพื้นเมืองครับเนี่ยเป็นหลักๆแล้วก็ที่แถมมาก็จะพาท่องเที่ยวชุมชนด้วยครับ
เอ้ยเลิศมากอะแล้วอย่างนี้พี่แทนเริ่มต้นจากอะไรคะ
เรามีที่ดินที่ได้จากพ่อแม่เนาะเราก็เริ่มต้นจากการทำนาครับผมเป็นหลักเลยแล้วทีนี้ก็เริ่มจากเอ๊ะจะทำนาอะไรดี ทำนาอินทรีย์น่ะเหมาะที่สุดครับผมเพราะว่าเป็นยุคสมัยที่คนเริ่มเปลี่ยนผ่านแล้วว่าจะเข้าสู่รักสุขภาพมากขึ้นครับผมเราก็เลือกว่าเราจะทำนาอินทรีย์นะราคาอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมเราก็เลือกพันธุ์ข้าวเลือกทำพันธุ์ข้าวพื้นเมืองเป็นหลักข้าวสุรินทร์นั้นดังมากนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปเราพากันไป
ได้ค่ะพี่ เฮ้ยตรงนี้เรามีอะไรบ้างคะพี่แทนเยอะแยะไปหมดเลย
อันแรกข้าวที่เราขายดีอันดับหนึ่งคือผักกาอำเภอหรือไม่ดอกมะขามนะครับผม
อ่า
สีข้าวเปลือกเป็นสีดอกมะขามเนี่ยสีข้าวเปลือกมันนะครับ ใช่ครับส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น ผักกาอำเภอขัดขาวครับผม
ค่ะ
เราสีเป็นทั้งข้าวกล้องสีเป็นทั้งข้าวขาวครับตัวนี้
อืม
ปกติชาวนาจะไม่ซื้อข้าวกันกินนะครับเป็นข้าวสายพันธุ์เดียวที่ชาวนาด้วยกันเองต้องมาซื้อข้าวตัวนี้กินครับผม
อุ้ยมันมีข้อดีต่างกับ
ครับ ใช่ถ้าเราเอาผักกาอำเภอมาสีขัดขาวมันจะนุ่มคนแก่จะชอบกินมันจะนิ่มมากอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวเด่นเลย
อืม
ชนะเลิศการโหวตสุดยอดข้าวอร่อยมาหลายปีเลยนะครับ
อุ้ยข้าวพันธุ์ด
มะลินินีสุรินทร์ครับ มะลินินสุรินทร์หรือชาวบ้านเขาเรียกว่ามะลิดำจะเป็นสีคล้ำๆดำๆครับผมเป็นข้าวพัฒนาพันธุ์มาจากพันธุ์พื้นบ้านเรานี่แหละแล้วเราไปชิมการแปรรูปจากข้าวพวกนี้นะครับผมพาไป
อ่า ไปค่ะ อันนี้ทำไมพี่แทนถึงเลือกผลิตผลิตภัณฑ์ตัวนี้คะพี่
จริงๆผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ มันเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมข้าวมันมีมาเป็นพันปีแล้วนะมันอยู่คู่กับสังคมเกษตรกรรมเรานานแล้วมันทำมาจากข้าวเรามีภูมิปัญญาในการผลิตของคนไทยเรานี่แหละในการผลิตลูกแป้งเอามาทำแล้วก็เป็นเครื่องดื่มใช้ในการเทศกาลเฉลิมฉลอง
อ่า อันนี้ทำมาจากข้าวอะไรคะพี่
อันนี้ทำมาจากข้าวมะลินินสุรินทร์ครับผม
อ่ามาลินินพันธุ์ที่ชนะการประกวด
ใช่ ใช่ตัวมะลินินนี่ชาวบ้านก็ส่งเสริมชาวบ้านปลูกกันเยอะตอนนี้ณปีนี้เราต้องการเยอะมากเลยข้าวมะลินินสุรินทร์ครับ
เฟิร์นขอบอกเลยนะคะว่าถ้าใครมาสุรินทร์เนี่ยควรที่จะมาแวะที่นี่เลยแซตอมออร์แกนิกฟาร์มเพราะว่าที่เนี่ยเขามีของกิน มาแล้วไม่อยากลุกไปไหนเลย ขอบคุณมากนะคะพี่แทนวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่มาเยี่ยมเยือนครับ
นะหนูได้ความรู้ใหม่เยอะแยะมากๆเลยค่ะ
จะบอกว่าสุรินทร์เนี่ยสนุกมาก เป็นสีสันทางวัฒนธรรมพื้นถิ่นที่ถูกนำมาสืบสานต่อยอดด้วยความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของตัวเอง จนกลายมาเป็นเสน่ห์ที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วสุรินทร์จะไม่เป็นแค่เมืองรอง หรือจังหวัดชายแดนอีกต่อไป แต่จะเป็นอีสานมหัศจรรย์สำหรับทุกคน